ไม่รู้ อืม กิ้งกิ้ง ฮีโร่ fucking fucking hero กิ้ง
พี่พงษ์
ครับ
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายพี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
โอเค
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้รู้ครับ
อืม
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ไอ้นก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
อยากเป็นผู้สาวอ้ายยูโร ก็อยากเชื่อมันนะ
ไอเนี่ย
ไข้หวัดใหญ่
นอกแผล
ไอ
ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีเพลงไกลกันไหนๆของแกสนุว่าอยู่นี่เอง
ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่ใช่ผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
อืม เออวันนี้ไปก็ได้
ไป
อืม
ออกไป
สิ่งของแกสนุอืม อืม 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 หายไปไหนครับพี่หยุด ฉัน ที่เคยโดนทำร้าย มา ผู้ที่นาแสดงสุวรรณเสียงกันต่อเลยนะครับอากตังทุกการสยโยความชั่วไม่ทำเลยดีกว่าครับผม เปิดไฟจนดึกแทบตาย การโรคร้ายหรือเปล่า ฉัน สวัสดี อืม อะไรแกว่า
คนไทยมีสายเลือดของช่างฝีมืออยู่ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนา หรือมีอาชีพใด อยู่สารทิศใด คนไทยมีความละเอียดอ่อนและฉับไวต่อการรับศิลปะทุกชนิด ขอเพียงแต่ให้มีโอกาสได้เรียนรู้และฝึกฝน
ขอให้มีโอกาสดีๆ
ก็จะแสดงความสามารถออกมาให้เห็นได้ พระราชดำรัส
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้า
รัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว